โอ้โห เป็นไง สุดยอดปะ
ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อยากจะขอฝากช่องของผมไว้นะครับผมก็คือช่อง MR.THAFARA นั่นเองนะครับผมถ้าใครดูแล้วก็ชอบหรือว่าถูกใจนะครับผมก็อยากจะขอฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมหรือถ้าใครชอบเกม Bullet Angel นะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปหาข่าวสารข้อมูลจากโค้ดแจกของหรือว่ากิจกรรมฟรีหรือว่าดูการจัดแข่งได้ที่ไหนนะครับผมก็ให้ไปดูที่ช่อง Bullet Angel Official ได้เลยนะครับผมนี่เป็นช่องเป็นอย่างเป็นทางการของเกมนะครับผมมีอะไรอัปเดตข่าวสารข้อมูลก็จะอยู่ในนี้นะครับผมแล้วก็เขาก็มีแฟนเพจทาง Facebook ด้วยนะครับผมถ้าใคร อยากติดตามผมก็เข้าไปดูใน Facebook ได้เลยนะผมก็คือ Bullet Angel Official เหมือนกันเลยนะครับผมขอบคุณครับ
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม MR.THAFARA นะครับผม เอ่อ ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เป็นร้อนในอยู่ แสบมาก เจ็บมาก บอกไว้เลย มา ก็จริงๆผมอัดไปแล้วนะ รอบหนึ่ง แต่ว่าผมลืมถอด อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ลืมถอดสายชาร์จนะครับผม เสียงมาเลยเป็นอย่างนี้ เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม โอเค ก็อย่างที่เห็นไปนะครับว่าไมค์มันช็อตนะครับผม เพราะว่าเราเสียบไมค์ไปด้วย เสียบสายชาร์จไปด้วยแบบเสียงไฟมันเข้าแบบปืดไม่หยุดเลย ไอเราก็โอ้โห อุตส่าห์อัดไปแล้วรอบนึง เจ็บปากก็เจ็บ ก็ยังต้องมาอัดใหม่ โอเค มา วันนี้เราจะมาสรุปกันสั้นๆเลยก็แล้วกันมา อ่า สิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผม อย่างที่เขาได้ใบ้ไว้นะครับผม ก็คือ Fight for Life นะครับผม ก็คืออีเวนต์อุลตร้าแมนนั่นเองนะผม อันนี้เป็นภารกิจให้ทำนะ นี่เป็น อ่า ภารกิจใหญ่นะ เออ อันนี้เมื่อเราทำภารกิจแล้วเราจะได้สายฟ้ามานะครับผม เราก็เอาสายฟ้ามาสู้กับปีศาจตัวนี้นะครับผม ใช้ทีละสองสายฟ้านะในการสู้ เมื่อเราสู้เสร็จแล้วเราจะได้อะไร นี่ครับ รางวัล ก็คือหน้ากากนะครับผม ถ้าเราฆ่ามันสำเร็จนะ โอเค มาอย่างต่อไป อันนี้ก็เป็นล็อกอินรับของนะครับผม ถ้าใช้ สี่ร้อย เพชรในการปลดล็อกก็จะปลดล็อกบัตร อ่า ไว้สุ่มตู้อุลตร้าแมนนะครับผม แล้วเราก็จะได้กรอบด้วยนะ โอเค มาอย่างที่ อย่างที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ไปต่อ อันนี้นะครับผม อ่า เขาเรียกว่าอะไร รอคนมากดหรือเปล่า หรือรอคนเข้ามา อ่า ให้ครบนะผม เราก็จะได้เพชรฟรีนะ อันนี้ก็แปดสิบเก้าบาทในการปลดล็อกก็จะได้ถุงมือนะครับผม น่าจะเป็นถุงมือชิ้นแรกในเกมเลยนะ ไม่รู้ น่าจะใช่ แล้วก็มีชุดเซตด้วยนะ โอเค อ่า โดนหัวไปหนึ่งที โอเคมา ต่อไปก็ อันนี้เป็นแลกของนะครับผม ปืนนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ ก็หลังจากที่เทสอันนี้ดู ค่อนข้างใช้ได้นะ แล้วก็มีชุดเซตด้วยนะครับผม แต่ว่าที่ผมอยากได้เลยก็คือกางเกงในนี้นะครับผมเนี่ยสามอย่างนี้อันไหนก็ได้ แล้วก็อันนี้ที่ติดหลังนะครับผม สุดยอดมากเรืองแสงด้วย เนี่ยผมอยากได้ที่ติดหลังมีเอฟเฟกต์แบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญทั้งหมดที่ผมมีมาลงใส่อันเนี้ย โอเคมา แล้วก็มาต่อกันที่ pass นะครับผม pass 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 อีเวนต์นี้ pass ก็สวยนะ ค่อนข้างสวยเลย คือมันสวยอะไร ผมสวยอันเนี้ย กับอันเนี้ย คือมันสวยมาก แล้วดูชุดเซตไอเนี้ย อันข้างหลังสุด มันอลังการนะ มันอลังการมาก มันเหลืองแบบเหลืองทั้งตัว แต่ว่าทำไมไม่รู้นะ ผมชอบอันแรกมากกว่า อันเนี้ย ไม่รู้อันนี้ส่วนตัวนะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์การแต่งตัวของผมที่เอ่อจะใส่เสื้อแขนสั้นแล้วก็ใส่ปลอกแขนนะครับผม ผมเลยชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่ามันเป็นสไตล์แต่งตัวของผมนะครับ โอเคมา เออ แล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะ มัมมี่นะ แต่ว่าผมยังไม่รีวิวในวันนี้นะครับผม สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือแต่นี้ซากุระโชนะครับผม มันอ่านว่าโชเนาะ ไม่ใช่โซหรอก มันต้องเป็น ซี เอช ดี ถ้าเป็นโซ อันนี้มันเป็น ซี เอช นะครับผม เป็นชอช้างนะครับผม ผมขอเรียกว่าซากุระโชนะครับผม อันนี้ไม่ชัวร์ภาษาอังกฤษนะครับ ใคร อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครที่มีความรู้มากกว่าก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม อ่า เพื่อที่จะเป็น อ่า ความรู้ให้คนที่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เผื่อเขามาอ่านนะ โอเค
Sakuracho. Sakuracho.
มา วันนี้เราก็มากดกันเลยก็แล้วกัน คือผมอุตส่าห์อัดไปแล้วตั้งรอบนึงนะทุกคน ไม่เป็นไร ปล่อยผ่านไป คือตอนนี้เจ็บร้อนในมากครับ มันเป็นแผลค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม ยังไม่ได้ทายาเลย เฮ้ย สุดยอดไปเลยฮะ มา let's go let's go อันนี้ได้เล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม มา
Okay, move out.
แล้วแถมรอบที่แล้วแพ้ด้วย มา รอบนี้แก้มือห้ามไม่แพ้ let's go
Double kill.
โอเค
Fire in the hole. Triple kill.
โอ้โห let's go let's go บุกมาไวเหรอ ไปไหนครับ ไปไหนครับ เราดักตรงนี้แล้วกัน ทางขวายิงฮะ โอ้โห ไม่ตาย เชดเต้นด้วย เขาธรรมดาที่ไหน
Grenade!
ระยะไกลไหม
Triple kill!
ปกติต้องหัวดิ
Quadra kill! Unstoppable! Unbelievable! You want a piece of come and get
โอ้โห เป็นไง สุดยอดปะ เป็นไง
Awesome!
อ้าว กำ <laughs> ปกติผมเล่นผมจะยิงประมาณนี้ฮะ
Fire in the hole!
ถ้าเป็นระยะไกลนะ ผมชอบยิงระยะไกลมากกว่านะเห็นไหม
Double kill! Quadra kill!
โอเค เราเก็บสกอร์ให้เพื่อนฮะ เราเพื่อนบังอ่ะ เพื่อนไปดักทางซ้ายดิ ผมดักขวาให้ หัวแตกครับ โอ้ หัวแตกครับ โอเค ชนะฮะ รอบนี้ชนะแบบสวยงาม ทำไมรอบที่แล้วเล่นแบบเอ๋อมากเลย เล่นแบบไม่ออกเลยครับผม หวังว่าเราจะได้ เอ็ม วี พี ไหม ไม่รู้ เพื่อนก็ฆ่าไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็มีฉากเทพๆอยู่นะ เป็นไง เอ็ม วี พี ด้วย เป็นไง อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เออ อันใหม่ดีกว่าเยอะเลยวะ โอเค ปึ๊บ ไปดูข้างนอกมีอะไรให้รับไหม ไม่มี โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกด Like กด Subscribe กด Share ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ